กุ้งห่มสไบมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มจากการเตรียมกุ้งนะคะ กุ้งเมื่อปอกเปลือกเสร็จนะคะจะไว้ส่วนหางนะคะ หลังจากนั้นก็ผ่าด้านหลังดึงไส้ออกนะคะ บ้างส่วนท้องนะคะ บ้างถี่ๆนะคะ ตรงนี้เราป้องกันไม่ให้ตัวกุ้งเนี่ยหดตัวมากเกินไป ทำเช่นนี้ทุกตัวเลยนะคะ เมื่อได้กุ้งตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะนำกุ้งมาหมัก โดยใช้ส่วนผสมนะคะ มีรากผักชีโขลกละเอียด กระเทียม พริกไทยค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เคล้าให้เข้ากัน ทิ้งไว้สัก สิบ นาทีนะคะ หรือ ยี่สิบ นาที จะมีส่วนของแป้งปอเปี๊ยะนะคะ จะเป็นลักษณะแผ่นกลม แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นสำหรับที่จะห่อได้นะคะ ใช้ที่เจาะนะคะ เจาะให้เป็นรูๆ นำกุ้งที่เตรียมไว้นะคะ วาง วางส่วนกลางนะคะ พับแป้งทั้งสองด้านเข้ามานะคะ เราจะใช้แป้งเปียกนะคะ ทาส่วนนี้ให้ติดกันค่ะ เมื่อห่อเสร็จนะคะ เราจะนำเส้นหมี่ซั่วนะคะ อันนี้เราไปแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ จับมาเรียงเป็นเส้นๆนะคะ ประมาณสักสี่เส้นหรือห้าเส้นค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาพันบนตัวแป้ง ถ้าต้องการให้ติดดีเราใช้แป้งเปียกนะคะ ทาตรงส่วนแป้งนะคะ แล้วก็ส่วนหมี่ซั่ว เมื่อเราห่อได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เรานำตัวแป้งไปทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดเลยค่ะ น้ำมันที่ร้อนจัดค่อยๆหรี่ไฟให้อ่อนลงนะคะ เมื่อสีเหลืองทองนะคะ แสดงว่าสุกแล้วก็กรอบนะคะ ตักขึ้นค่ะ จัดใส่ภาชนะนะคะ จัดเสิร์ฟพร้อมกับน้ำบ๊วยนะคะ